เปิดได
เอานี่มา
้
เปิดนี่ เล่นกันแล้วทุกคนเล่นแล้ว <laughs> ทุกคนจ้า เห็นกระปุกออมสินข่อย <laughs> แต่ข่อยเก็บตั้งแต่เดือน อ่า ยานุวาก็เป็นเดือนมกราของปีสองพัน ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เออ เสร็จแล้วกะ อันนี้เดือนธันวาแหละพี่น้อง จริงๆนะต้องเก็บ หนึ่งปีนะจ๊ะ แต่อันนี้แค่สิบเอ็ดเดือนเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิเปิดทุกเดือนธันวาจังซี่นะจ๊ะ กระปุกออมสิน อันนี้เก็บแต่แบ่งจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาเปิด
กระปุกออมสิน
เออ เดี๋ยวเราสิไปเปิดกันว่า เฮาปีนี้นะเฮาเก็บได้หลายน้อยปานใดเนาะ ปีที่แล้วแม่ได้เท่าไหร่นะ
ไม่รู้
ประมาณหมื่นห้าปีที่แล้วอะ
อู้
ประมาณหมื่นห้านี่แหละ
ห้าบอ
ถ้าจำจำบ่ผิดเดี๋ยวสิอ่า กลับไปเบิ่งคลิปเก่าว่า ปีที่แล้วเก็บได้เท่าใด แต่ปีนี้น่ะค่อนข้างได้น้อยจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวขอไปเปิดกระปุกก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวกลับมาว่าเฮาได้อ่าเฮาเก็บเงินได้หลายปานใดนะจ๊ะทุกคนนั่นล่ะ แทนแทนแทน แทนทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเปิดกัน โอ้โห นี่ โอ้ยตกแล้วตกแล้ว นี่พี่น้อง นี่เก็บ
ไม่ชื่อไม่ชื่ออยากเท
อ่ะ เก็บสิบเอ็ดเดือนสิได้ปานใดนะจ๊ะทุกคนนั่นแหละ
โอ
โอ้้ นิดเดียวเอง เอ้า อะหยังคือหมดแล้วบ่หมดแล้วเหรอ
มาแล้ว
อีหยังวะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเรามานับกันว่า ได้หลายได้น้อยปานใดเนาะจ้ะทุกคน
ไม่เป็นไร
นั่นแหละอยากนับเหรอ เอาคือได้น้อยแท้ลูก ที่ได้จักบาทนะ ฮะทำไมได้น้อยเดียวเองอะ แมทธิวเอานี่เถิบออกเอาหน่อยลูกนี่
ตรงไหนครับ
เอาเถิบไปนี่เออ อืม หนุ่มๆช่วยแม่นับ
ครับ
ได้นิดเดียวปีนี้บ่ได้หลายจ้ะ
เอ้ยลืม
ไม่ไม่ได้ให้นับตอนนี้ให้เก็บก่อน
ดีมาก
อ๋อ
ผมลืม
ไม่ชุนับ
ให้เก็บพับไอเอาไอพับไอยืดยืดให้มันในนี่ก่อนไม่ได้ให้นับตอนนี้ครับ
ช่วยทำแบบนี้
ครับ
เออ
This is fine. I don't care.
ดูว่าจะได้กี่บาท
โอ้ย perfekt ลืมแล้วเหรอ
โอเค
อืม โอเค คือคือกระปุกออมสินแม่รู้ใช่ไหม แต่ใครอยากนับนะ
แมทธิว
แมทธิวอยากนับโอเค
ครับ
นับได้ครับ เดี๋ยวให้แมทธิวนับก่อนเลย นับเป็นบ่
ห้าพันห้า
อ้าว คือนับเร็วแท้ห้าพันห้าเหรอ อันนี้เหรอ จริงเหรอ
ห้าพันห้า
เอ้า ห้าพันห้าคือกันบ่
ครับ
อ๋อจริงนับจริงๆ เอานับไอ้ตัวนั้นสิ ได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อย สามร้อยห้า
หนึ่งพัน
ได้หนึ่งพันเหรอ อันนั้นเหรอ
หนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นสอง
โอเคทุกคน อันนี้คือแบงค์ห้าร้อยเนาะจ๊ะ เราจะไม่ค่อยเห็นแบงค์พันของสวีเดนนะทุกคนไม่ค่อยเห็นเลยแหละ
พอเห็น
เนาะ อันนี้คือแบงค์ห้าร้อย อันนี้คือห้าสิบเนาะ แล้วก็อันนี้แบงค์สองร้อยจ้ะ แบงค์ร้อยมีปะ
ไม่ไม่มี hundred
ไม่มีหุ่นละเลย
hundred มันจะสีฟ้า
เหรอ
ครับไม่มี
มันได้เท่าไหร่ปีนี้แม่ได้เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสอง
ทำไมได้น้อยจังอ่ะ เนาะ เก็บได้น้อยมากเลยปีเนี้ย เออ ก็ ก็หยอดกระปุกทีละห้าร้อยหนึ่งพันแล้วแต่ว่าเราได้มากได้น้อยแค่ไหนเนาะ เราก็แบ่งแบ่งออกแบบแบ่งแบ่งออกออมแบบ หลายๆ หลายๆขั้นตอนนะทุกคนนั่นแหละ เราไม่เก็บในธนาคารอย่างเดียวอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ โอเค
อืม
หนึ่งหมื่น
เอ่อ hur mycket?
หนึ่งหมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองคิดว่าครับ
หนึ่งหมื่นสองคิดว่าเหรอครับ อันนี้หนึ่งพันไงลูก
อืม
ครับ
หนึ่งพัน
ครับครับ
เออ
อือฮึ
แล้วแบ่งห้าร้อย
เป็นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อือฮึ
อ๋อ แล้วเท่ากับหนึ่งหมื่น สองพัน เย้ ถือว่าเก็บ เก็บก็เดือนเกือบหนึ่งพัน เออ นั่นแหละ เพราะว่าเราเก็บแค่สิบเอ็ดเดือนเอง
อืม
อืม เพราะว่าเดือนนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้หยอดไง เพราะว่าเรามาเปิดใช่ป่ะ ทุกคนจ๋าก็ <laughs> ก็ได้อยู่ทุกคน ทุกๆปีก็จะประมาณนี้ ดูว่าปีนี้จะเก็บไหม เพราะว่า บ่มีเงินเก็บพี่น้องนั่นล่ะ
ครับ
มันบ่ค่อยมีเงินเก็บเท่าใดก็เลยแบบว่า อ่า ถ้าเบิ่งว่าสิเริ่มเก็บอีกบ่เนาะจ้ะทุกคนจ๋า เอ๊ ของขวัญเราได้แล้ว